ทำงานวันแรกเป็นยังไงบ้างคะ
ทำงานวันแรกเหรอก็ตื่นเต้นนะ หมายถึงว่าวันแรกของรายการตกมันบันเทิงที่ไม่ได้จัดประมาณ สอง เดือน ก็ก็คิดถึงรายการคิดถึงคุณผู้ชม แล้วก็คิดถึงเอ่อรายได้ที่ขาดหายไป
อ่า
ใช่ค่ะ
ต้องซักซ้อมไหมคะ
อ๋อไม่ต้องจ้ะเพราะว่ามันอยู่ในสายเลือดของพี่อยู่แล้ว
อ่า อ่า
มาถึงสคริปต์มาปุ๊บท่องได้เลย เพราะว่าตอนที่อยู่ที่อเมริกา
อืม
ก็ดูตกมันบันเทิงทุกวัน
อ่า
ดูในกลุ่มไลน์เขาคุยอะไรกันฉันดูตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยฉันพร้อมจะทำงานเลยจ้ะ
คือไม่ให้พร่องเลย
คือพร่องไม่ได้เพราะทุกวันนี้งานมันหายาก มาถึงฉันเสียบได้เลยแล้ววันนี้ฉันบอกเลยว่าถ้าเกิดใครลา
<laughs> อ่า อืม
ฉันพร้อมแทน
อืมเป็นไงบ้างคะเกือบสองเดือนมันความคิดถึงมันขนาดไหนอะคะ
อืม ก็จริง ๆ แล้วก็ประมาณ สอง เดือนเลยนะคะ รวมกักตัวด้วยจริงๆเขาให้กักตัวเออเจ็ดวันนี่ก็กักตัวไป
อ่า
สิบ วันเลยที่ภูเก็ตก็จริง
อ่า
ๆ แล้วคิดถึงไหมคิดถึงงานที่จะกลับมาทำแต่ว่าก็ใช้ชีวิตแบบเต็มที่เลยอยู่ที่อเมริกาเนาะก็ใช้ชีวิตแบบมีความสุขทุกวันกินอิ่ม
อืม อืม
นอนหลับ วางแผนเที่ยวทุกวัน
อืม
มีกิจกรรมแน่นมากไปที่ต่างๆ มันมีความสุขนะเพราะว่าการใช้ชีวิตที่นู่นพี่รู้สึกว่าเราใช้ชีวิตจริง
อืม
ๆ เหมือนเป็นการไปชาร์จแบตหาประสบการณ์ใหม่
ค่ะ อืม
ๆ เข้าในตัวเองหาแบบสิ่งต่างๆ
อืม
ว่าเออเรากลับมาเราจะทำอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อืม ไปหาแรงบันดาลใจ
ถูกต้องแรงบันดาลใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด และความสุขที่ตักตวงมันคือสิ่งที่สำคัญที่สุดอืม
เออได้ได้อะไรบ้างคะแรงบันดาลใจที่บอก
พี่ก็ได้การใช้ชีวิตนะ จริง ๆ แล้วการใช้ชีวิตหรือว่าความมั่นใจในอะไรต่าง ๆ ความมั่นใจที่ไม่ได้มั่นหน้านะ มั่นใจหมายถึงว่าตอนที่พี่ไปอ่ะพี่ก็เป็นคนที่ไม่ค่อยกล้าทำอะไรเองมากส่วนมากพี่ก็จะให้พี่ผู้จัดการเป็นคนดูแลให้
อืม อืม
การไปอเมริกาครั้งนี้เป็นการไปอเมริกาคนเดียวของพี่
จ้ะ
แต่ไปเจอเพื่อนๆที่อเมริกาเนาะเจอเพื่อนหลาย
อืม
ๆ เมืองไปเที่ยวอย่างเงี้ยแต่ตอนเดินทางไปเองเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันเป็นการเดินทางไกลครั้งแรกในชีวิตของเราที่เราไปคนเดียวจริง ๆ มันก็ต้องปรับปรุงปรับเปลี่ยนอะไรใหม่หลาย ๆ อย่าง ด้วยภาษาด้วยที่ไม่ใช่ภาษาของเรา แต่ก็อะความกลัวเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นเองไปถึงปุ๊บเราก็ต้องใช้ภาษาฝึกพูด แล้วสิ่งที่สำคัญคือฝรั่งอะค่ะ
อืม
เขาพยายามฟังในสิ่งที่เราพูด แล้วก็เราก็พยายามฟังในสิ่งที่เขาพูดแล้วค่อย ๆพูด
อืม
พอมันสื่อสารได้ทำอะไรเองได้ มันก็มีความสุขมารู้สึกแบบเอาชนะใจตัวเองได้ใช่
อ่า มี plan ไปเที่ยวคนเดียวอีกไหมคะทีนี้
ตอนนี้จองตั๋วแล้ววันนี้นี่พูดเรื่องจริง
หรอจริงเหรอ
ใช่ค่ะ วันนี้จองตั๋วเครื่องบินแล้วค่ะ
จะไปไหนดีคะ
ก็จะไปอเมริกาเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้จะไปจะไป landing ที่ไมอามี่เหมือนเดิม เพราะจริง
อ่า
ๆ แล้วตอนตอนไปเมื่อพฤศจิกาที่ผ่านมาปีที่แล้วไปไป landing ที่ แอล เอ ใช่ไหมคะ แล้วก็กลับจากเอ่อไมอามี่อเมริกา แต่ว่ารอบนี้คงจะไปอยู่ที่ไมอามี่
อืม
ไปไมอามี่เลยก็คือเนี่ยวันนี้จะกดกดจองตั๋วแล้ว
อ่า
ใช่จองแบบก็คือโอ้โหคือแบบจอง สิบเอ็ด เดือนนะเออใช่
อืม
แล้วติดใจอะไรที่นู่นคะ
จริง ๆ แล้วการใช้ชีวิตที่มันเป็นไลฟ์สไตล์แบบ คือการใช้ชีวิตแบบเต็มที่ของเรา เราจะทำอะไรเราไม่ใช่บุ๊กโกะแล้วเราคือแบมบี้อ่า
อืม อ๋ออ๋อเหรอ
อฉันใช้ชื่อแบมบี้นะอยู่อเมริกา My name is Bambi
ทำไมต้องแบม บี้คะ
from Miami จริง ๆ แล้วเวลาพอไปปุ๊บคนถามว่า you ชื่ออะไรพี่ก็เขาถามชื่อจริง first name คือธนัชพันธ์
อ่า อืม
last name คือบูรณาชีวาวิไลเวลาเขาถามชื่ออะเขาแบบเฮ้ยมันยาวมากเลย
อืม
เออ last name you อะยาวกว่า first name you อีกนะ แล้วถามว่าชื่อเล่นชื่ออะไรก็ชื่อ
อ่า
บี เค หลัก บี เค บี เค ย่อมาจากอะไรมาจากนามสกุล you หรอ บอกไม่ใช่ บี เค ย่อมาจากบุ๊กโกะแล้วก็บุ๊กโกะคืออะไร
อ่า
เราก็ตัดปัญหาอุ้ยเอาชื่ออะไรดีแบมบี้แบบ same กับ deer แบบกวางน้อยอย่างเงี้ยเป็นลูกกวางน่ารัก
อ่า
เวลาฝรั่งเรียก Hi แบมบี้เราก็ดูตัวเล็กนะเออ
อ่า อ่า
เห็นไหมน่ารักสวยออกใช่
เพราะว่ากลับมาก็วิ่งงานเวอร์เลย
กลับมาผู้จัดการนองเลียกระดานอยู่ประมาณ สอง เดือนค่ะ ก็เลยพยายามแบบว่าบังคับให้ทำงานเยอะเลย กลับมาก็ไม่ได้พักเลย
อ่า
ก็วิ่งทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะ
อ่า
ก็จริงๆเป็นคนที่ชอบทำงานนะ
อ่า
เวลาที่เราได้ไปใช้ชีวิตที่เมืองนอกเราได้เห็นอะไรเยอะ ได้ใช้ชีวิตแบบอิสระ เราอยากทำอะไร เราอยากกินอะไร เราอยากไปไหน
อืม
เราไม่ใช่บุ๊กโกะเราคือคนธรรมดาที่ไม่ได้มีใครรู้ว่าเราเป็นแบบเป็นดาราเป็นซูเปอร์สตาร์ที่ไทยอะไรอย่างเงี้ยเออใช่มันก็มันก็มีความสุข อยากทำอะไรก็ได้ทำอยากกินอะไรก็ได้กินมันมีความสุขมากนะจริง
เป็นเพราะหมดไปเยอะด้วยหรือเปล่าคะต้องเลยวิ่งกลับมาทำงานแบบ
จริง ๆ การใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองนอกมันต้องมีมันต้องมีการใช้เงินอยู่แล้วอะแล้วพี่เป็นคนที่เต็มที่กับทุกอย่าง
อืม
ถ้าเกิดสังเกตใน ไอ จี พี่กินเที่ยว
อ่า
พี่บินในประเทศเยอะมาก นั่งเครื่องบินในประเทศเยอะมากแล้ว แล้วพี่รู้สึกว่าแบบถ้าเรามัวแต่แบบ รู้สึกว่าแบบจะต้องมีขีดจำกัดในการใช้ชีวิตมันจะไม่สนุก พี่ก็เลยปล่อย flow ไปเลยใช่ก็ก็ใช้เยอะเยอะเลยทีเดียว
อืม อ่าเพราะหมดไปเกือบสองล้าน
เยอะมาก สองล้านกว่าบาท
อ่า
ใช่
เบา
ก็ไม่เบาหรอกก็หนัก แต่ว่าก็มีการวางแผนการใช้เงินของพี่เอาไปแล้ว
ๆอ่า
คือถ้าเกิดเปรียบเทียบจริง ๆ คือตั้งแต่ปีที่ผ่านมาพี่ทำงานทุกวันทำงานหนักแทบจะไม่ได้เที่ยวไหนเลยด้วยซ้ำทำงานเก็บเงินเก็บเงิน
อืม
และแผนการใช้เงินของพี่ก็คือ คือมีเงินเก็บอยู่แล้วส่วนหนึ่งเงินที่จะใช้ชีวิตในช้อปปิ้งอ่ะส่วนหนึ่ง
อืม อืม
การใช้ชีวิตประจำวันก็มีอีกส่วนหนึ่งแบ่งเป็นสามส่วน เพราะฉะนั้นเนี่ยการดำรงชีวิตหรือการใช้ชีวิตพี่อะถามว่าโอ้โหใช้กันแบบนี้จะมีเงินเก็บเปล่าไม่ต้องเป็นห่วงเรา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 มีเรามีแบบแผนในการวางแผน
อืม
เพราะพี่เคยจนมาก่อน พี่รู้อยู่แล้วว่าเราจะต้องแบ่งเก็บยังไงใช้ชีวิตยังไง เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกวันถึงแม้ชีวิตพี่มันจะดูเต็มที่กับชีวิตแต่ว่าเราก็ไม่ประมาทเราเรามีวางแผนไว้ในชีวิตอยู่แล้วค่ะ
อ่า อืม
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ ไนน์เอ็นเตอร์เทน Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ